วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะกับไลฟ์สดของศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 ค่ะ วันนี้นะคะ วันศุกร์แล้วนะคะ ก็มาเจอกับแนนอีกรอบนึงค่ะ วันนี้เนี่ยแนนจะเอารถยนต์ที่เป็นแบบว่ารถยนต์อีโคคาร์นะคะ ใครที่เน้นรถเล็กกระทัดรัดนะคะ สายประหยัดนะ ต้องคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ปีนี้เลยได้ทั้งแบบว่าใหม่ ได้ทั้งแบบดีไซน์นะคะ แล้วมีเทอร์โบด้วยนะคะ ความเร็วความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะ เดี๋ยวเพื่อการผิดพลาดนะคะ ขอเช็ค คุณภาพนะคะ เสียงแล้วก็ภาพกันนิดนึงค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็ stream กัน 3 ช่องทางนะคะ ก็จะมี Instagram นะคะเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ นี่เราก็มากันในธีมคริสต์มาสนะคะ ใกล้แล้ว อีกกี่วันอีกกี่วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ 17 ใช่ไหมคะ อีก1สัปดาห์คริสต์มาสแล้ว Christmas Eve ใกล้จะแบบเทศกาลปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ไม่ถึง2สัปดาห์แล้ว ก็จะปีใหม่แล้วเนาะสำหรับใครที่กำลังหารถยนต์นะคะ ที่จะมี plan ซื้อรถในช่วงปีใหม่นี้ บอกเลยค่ะ รีบเลย เพราะว่าโปรเนี่ยเพียบแน่นอนเลย โปรดีๆต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็โปรขับฟรี 90 วันของเราก็จะมีถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ อ่ะ sound check กันนิดนึงค่ะ ถ้าภาพชัดเสียงชัดนะคะ กด1ให้หน่อยค่ะ กด1ให้หน่อยค่ะ ภาพชัดเสียงชัดกด1ให้หน่อยค่ะ หลังบ้านแชร์หน่อยค่ะ หลังบ้านแชร์ด้วยค่ะ อ่ะ เรามาดูรถยนต์กันเลยดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะนั่นเคยเหมือนเคยไลฟ์ไปครั้งหนึ่งในตอนที่เขาแบบเป็นรถยนต์เข้าใหม่ที่แบบว่ามาแล้วแบบยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย วันนี้นะคะจะพามาดูเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นรถยนต์ที่น่าใช้มากๆ อันนี้คือแบบว่าผ่านการ car spa ทำความสะอาดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว หล่อมาก ต้องบอกเลยคันนี้หล่อมาก นิสสันอัลเมร่านะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.0 VL Turbo เครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,000 ซีซีเท่านั้นแต่เป็นเครื่องเทอร์โบค่ะ ถึงบอกว่าได้ทั้งความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ได้ในเรื่องของความใหม่ดีไซน์นะคะ นี่ดูข้างหน้านะคะ ก็คืออย่างตอนนี้เราจริงๆก่อนหน้านี้นะคะ เก่งพระราม 9ของเราก็มีทั้งแบบ City Turbo ที่เราขายไปนะคะอัลเมร่าเทอร์โบก็ขายไปแล้วคันหนึ่งตัวนี้ที่เข้ามาใหม่ในช่วงนั้นนะคะ นี่พอผ่านการ car spa ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบ น่าใช้มากเลยค่ะคันนี้ ตัวนี้เป็นปี 2021 เลยนะคะ ต้นปีนี้เอง รถเพิ่งปีนี้เลยค่ะ ใหม่ๆกริบๆเลย รถใหม่ไม่น้อยนะคะ เรามาดูดีไซน์ข้างหน้ากันดูดีไซน์ข้างหน้ากันนิดนึงนะคะนี่มันเป็นสีเทาเนาะด้านหน้าเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้าไฟ daytime running light นะคะไฟตัดหมอก1คู่ครบครันเลยค่ะกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะสวยงามมีชุดแต่งให้เรียบร้อยเลยตัวนี้กันชนของเขาก็จะเป็นแบบกันชนแบบแต่งๆนิดนึงบริเวณกระจังหน้านี้นะคะตรงกลางเนี่ยค่ะจะเป็นโลโก้แบรนด์นิสสันนะคะล้อมรอบด้วยกรอบกระจังหน้าแบบรังผึ้ง ดีไซน์นี่บ่งบอกได้เลยว่าทันสมัยนะคะ ดูเก๋ไก๋มากๆในส่วนของดีไซน์รอบๆคันดูด้านข้างกันนิดนึงนะคะตัวนี้ก็ตัวล้อนะคะเขาจะเป็นล้ออลอยเป็นล้อแท้ของนิสสันนั่นแหละค่ะก็จะเป็นล้ออลอยแบบนี้นะคะเป็นขอบรู้สึกว่าจะเป็นขอบ15เป็นขอบ15นะคะล้อยางยังใหม่แน่นอนเพราะอย่างที่แนนบอกรถเพิ่งปีนี้ดูค่ะดอกยางยังแบบว่าเต็มๆเลย ได้คันนี้ไปคือแบบขับอย่างเดียว 2-3 ปีเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยเติมน้ำมันกับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อย่างเดียวนอกนั้นนะคะนี่คือเป็นการ maintenance ตามระยะเวลาของเขาอยู่แล้วเนาะนอกนั้นนี่บอกได้เลยรถใหม่จะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังเหลือ warranty ของศูนย์ป้ายแดง3 ปี 100,000 โลอยู่นะคะอันนี้เพิ่งจะถ้าถึงสิ้นปีนี้ก็จะเป็นรถปีเดียวเพราะฉะนั้น warranty อีกจุกๆเลยค่ะ2 ปีนะคะเข้าศูนย์นิสสันได้ทั่วประเทศเลย เนี่ยค่ะดีไซน์รอบๆคันนะคะ สวยงามมากค่ะ เขาก็จะมีชุดแต่งนะคะที่เป็นชุดแต่งเป็นสเกิร์ตรอบๆคันเนาะเนี่ยค่ะสปอยเลอร์ท้าย ไม่ใหญ่มากนะคะสปอยเลอร์ท้ายของเขาไม่ได้ใหญ่มากคือดูดีเข้ากับตัวรถด้วยความที่เขาเป็นรถเล็กนะคะ แต่กล้องไม่โฟกัสเลยอะ Attitude นี่รวมกันอยู่ที่เดียว อ่ะให้ดู detail หลักๆเขาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยตรงแปะโครเมียมคำว่า VL Turbo อย่างเงี้ยให้เห็นเลยเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะคะเป็นเทอร์โบไฟท้ายแบบโฉบเฉี่ยวตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วด้วยเนาะเนี่ยด้านหลังเนี่ย เป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วค่ะ กันชนก็เป็นแบบกันชนแต่งนะคะมีแถบโครเมียมตกแต่งด้วย มาพร้อมกับไฟทับทิม1คู่บริเวณกันชนนะคะ สวยงามค่ะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ VL เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นระบบ Immobilizer ละเนี่ยค่ะสามารถเปิดประตูได้จากปุ่มนี้ เนี่ยค่ะไม่ต้องแบบใช้กุญแจไขเลยสะดวกสบายมากๆอ่ะไหนๆก็เปิดละเดี๋ยวเราดูภายในกันนิดนึงดูเรื่องของความทันสมัยในฟังก์ชันแล้วก็ออปชันการใช้งานนะคะ สำหรับคันนี้ จะว่าไปรถยนต์ที่เป็นอีโคคาร์เนี่ยถ้าเป็นคนเมืองนะคะเอาง่ายๆคือไม่ได้ ปิดใช่ไหมคะโอเค ถ้าแบบขับในกรุงเทพสมมุตินะขับในเมืองไปทำงานไปแบบไปห้างไปตลาดไปรับส่งน้องๆหนูๆรับส่งลูกอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเน้นในเรื่องของรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับขี่คล่องตัวจะดีกว่าเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะในเมืองรถมันก็จะติดเนาะติด แบบนี้แล้วพูดถึงเรื่องระบบเกี่ยวกับรถติด คันนี้เขามีฟังก์ชันหนึ่งที่เขามีมาให้ด้วยเดี๋ยวนันจะพาดูค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะอ๋ออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้วันนั้นเรารีวิวไปหนึ่งทีแล้ว ปุ่ม Engine Start Stop ของเขาจะอยู่บริเวณเหนือเกียร์นะคะ
เท่านั้น แม้ว่าทุกอย่างจะ
คันอื่นเขาก็จะแบบอยู่ด้านซ้ายบ้างด้านขวาบ้าง แต่ตรงนี้จะอยู่บริเวณเหนือเกียร์ค่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ขับขี่ได้ง่าย ๆเลย อ่ะดูดีไซน์ดูฟังก์ชันของเขานะคะ ภายใน ตัวนี้นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแสงสีขาวนะคะ หลักๆเลย ก็จะเป็นแบบบอกเกี่ยวกับความเร็วนะคะ นอกนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบดิจิตอลหมดเลย คือบ่งบอกให้เห็นเลยว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรรถยุคใหม่ แบบใหม่ ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นตัวเลขดิจิตอลทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่ะ เปิดประตูรถไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระดับของ ไม่ใช่ระดับขอโทษค่ะ ตำแหน่งของเกียร์ระยะทางกิโลไมล์รวม <laughs> ขอน้ำให้ตากล้องหน่อย <laughs> ขอน้ำให้ตากล้องหน่อยค่ะ ตากล้องเราไม่ไหวละอ่ะ บอกอุณหภูมินอกรถนะคะเนี่ยค่ะ บอกค่าต่างๆ จะเป็นแบบโหมดดิจิตอลทั้งหมดเลย ดูค่าได้ง่าย ๆ เลยค่ะ หน้าจอตรงนี้ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยเนี่ยค่ะ แบบ multifunction ฝั่งซ้ายก็จะควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงเนาะ ฝั่งขวาก็สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ นี่พูดคุยผ่าน speakerphone ตรงนี้ได้เลยค่ะ มาดูฟังก์ชันเกี่ยวกับความบันเทิงกันบ้างนะคะ ตัวนี้เขาจะมีหน้าจออันนี้นี่น่าจะประมาณ 7 นิ้วเลยค่ะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะนี่ ตัวนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวให้ดูกล้องหลังของเขานะคะ เพราะเขามีกล้องมองหลังด้วย ตัวนี้เนี่ยกล้องมองหลังแบบ 360 องศา ขณะที่เราถอยจอดอย่างที่บอกค่ะ เหมือนแบบว่าเขาทำมาไว้สำหรับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองเลย เวลาไปห้าง เวลาขับในที่ที่แบบที่แคบอะไรต่างๆ เวลาถอยจอดอย่างเงี้ยเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายแล้วกันเงี้ยค่ะ พอจะถอยก็มีกล้องมองหลังมองดูสิ่งกีดขวางนะคะ ด้านบนก็คือเนี่ย360 องศาเลยเห็นรอบคันเลยค่ะ ก็จะเชื่อมเข้ากับจอตรงนี้นะคะนี่นอกนั้นนะคะ ฟังก์ชันความบันเทิงก็จะมีแบบว่า Radio นะคะ FM AM แต่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่มีแบบ CD DVD ละ จะมีเพิ่มเติมในส่วนของ USB แล้วก็ AUX ค่ะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วเราก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยอยู่ตรงนี้นั่นเองอ่ะ เนี่ยค่ะบลูทูธนะคะ ถ้าเป็นอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้มันจะรู้สึกว่าอัลเมร่าของเขาจะสามารถเชื่อมต่อกับ iPhone ตัวนั้นได้ด้วยนะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Apple CarPlay มันติดอยู่ตรงนี้นิดนึง ใช่ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ เนี่ยค่ะฟังก์ชันความบันเทิงของเขานะคะขอลองปุ่มนี้หน่อยคาเมล่านี่ อันนี้ต่อให้ไม่ได้เข้าเกียร์นะคะไม่ได้เข้าเกียร์ R เพื่อถอยนะคะแต่เราอยากจะดูว่าข้างหลังอ่ะมีสิ่งกีดขวางไหมเราสามารถกดปุ่มคาเมล่าตรงนี้ได้เลย เนี่ยค่ะดูรอบๆคัน สะดวกมากเลยค่ะบอกเลยเหมาะกับคนสมัยใหม่แบบเรา พวกนี้นะคะก็จะเป็นบล็อกเป็นกล่องเก็บของที่วางแก้วน้ำต่างๆปกติทั่วไปนะคะของรถยนต์นี่ตัวนี้ก็จะมีช่องชาร์จมือถือชาร์จแบบชาร์จไฟตรงนี้ให้อีก1จุดนะคะ power outlet 1 จุดบริเวณนี้สำหรับเชื่อมต่อกับกล้องหน้ารถหรือว่าชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้ บริเวณนี้ก็จะเป็นลิ้นชักในการเก็บเอกสารต่างๆคันนี้ก็ book service นะคะอยู่ครบถ้วนค่ะ เพราะว่ารถใหม่มากจริงๆคันนี้ปี 2021 เนาะ ภายในของเขาเนี่ยต่อให้เป็นอีโคคาร์แต่บอกเลยว่าเขาไม่ได้แบบแคบหรือว่า ดูอึดอัดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ภายในของเขาก็จะเป็นสีครีมสลับกับสีดำนะคะเนี่ยคอนโซล ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่ค่ะตรงนี้สำหรับใครที่ชอบความนุ่มสบายไม่ร้อนก็น่าจะถูกใจกันเลยทีเดียวค่ะ ฟังก์ชันอื่นๆนะคะก็อุปกรณ์การใช้งานต่างๆก็ เรียกว่าใช้งานได้อย่างครบถ้วนถูกต้องเลยอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยากให้ดูฝั่งนี้ต้องย้ายมาฝั่งนี้หน่อยได้ไหมคะอยากให้ดูระบบ Auto Off ของเขานิดนึง Auto Off คืออะไรอ่ะ ตัวนี้เขาจะมีระบบที่เรียกว่า Auto Off ถ้าเราเปิดไว้นะคะ เมื่อเวลาที่เราติดไฟแดงแล้วเราเหยียบเบรกค้างไว้สักประมาณ10 ถึง 15 วินาทีเครื่องยนต์มันจะดับอัตโนมัติแต่ว่าแอร์หรือวิทยุที่เราเปิดเนี่ยค่ะเขาจะยังทำงานอยู่มันเป็นระบบที่ช่วยประหยัดพลังงานประหยัดเชื้อเพลิงนะคะแล้วเมื่อเราปล่อยเบรกเพื่อพร้อมที่จะไปต่อเครื่องยนต์มันก็จะติดอัตโนมัติขึ้นมาแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบนะคะมันอาจจะแบบติดติดดับดับ <laughs> ติดติดดับดับรำคาญใจอะไรแบบนี้ก็สามารถปิดได้ตัวนี้เปิดปิดได้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ทำมาให้ค่ะ เดี๋ยวจะลองนั่งในส่วนที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันนิดนึงนะคะว่าเนี่ย คันนี้เป็นอีโคคาร์แล้วยังไงภายในห้องโดยสารมันจะกว้างขวางไหม พื้นที่การใช้งานของเขาโอเคไหมเดี๋ยวเราลองไปนั่งให้ดูเลย นี่อุปกรณ์ไฟรูมติดทุกดวงนะคะติดทุกดวง ตัวนี้ ได้พรมของนิสสันแท้ด้วยเนาะเนี่ยตัวพรมเนี่ยเขามีมาให้กับรถยนต์เลย อ่ะ พรมมันหลุด นี่ ในส่วนของด้านหลังนะคะเบาะก็เป็นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่แบบคู่หน้าเลยนะคะสภาพเบาะก็คือยังใหม่มากไม่มีรอยขาดชำรุดแบบรอยคราบสกปรกใดเลยเหมือนไม่ค่อยมีคนนั่งนะคะตรงนี้และนี่ค่ะนี่คือ headroom แล้วก็ legroom ของ Nissan Almera ถือว่าไม่แคบเลยนะคะเป็นคนตัวสูงๆก็ยังนั่งสบายอยู่ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะจะมีช่องเหมือนแบบชาร์จไฟเป็น USB เล็กๆตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง อุปกรณ์เนี่ยเขาเรียกว่าครบครันเลย อ่ะมาดูราคากันบ้างบอกกันเลยว่าราคาเนี่ยว้าวแน่นอนเพราะว่ามันหายไปจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะนะคะรถปีเดียวเองหายไปจากป้ายแดงเยอะมาก เรทผ่อนก็ถูกด้วย สำหรับราคาของรถยนต์นิสสันอัลเมร่านะคะ 1.0 VL Turbo ปี 2021 ค่ะปี 2021 น้องยังใหม่มากๆนะคะราคาฟังให้ดี 519,000 บาทเรทผ่อนนะคะ 8,000 กว่าบาทไม่เกิน 9,000 ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดด้วย เรทดอกเบี้ยพิเศษของเรานะคะเริ่มต้นแค่ 2.79% เท่านั้นค่ะ ขอเปิดไฟหน้าหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ของดีเราต้องโชว์ของดีเราต้องโชว์ นี่ ค่ะเปิดไว้เลย ภูมิใจนำเสนอมากคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่ติดตาม Subscribe ช่องทาง YouTube สามารถไปดูได้นะคะในตาจะรีวิวไว้เลยคันนี้เนี่ยรีวิวไว้แล้วแบบละเอียดมากทุกซอกทุกมุมเลยเผื่อใครอยากได้แบบข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากเห็นภาพเพิ่มเติมนะคะของรถยนต์คันนี้ เพราะว่าเขาสวยมากจริงๆค่ะ 519,000 บาทกับรถที่แบบว่ายังไม่ถึงปีกำลังจะใกล้ครบจะครบขวบแล้วจะครบปีละ เหลือวารันตีป้ายแดงอีก2ปี มีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ในวันรับรถนะคะคันนี้ คาสปาอันนี้เรียบร้อยแล้วเราคาสปาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะมีการล้างทำความสะอาดขัดเคลือบอะไรให้อีกทีหนึ่งให้ดูเงาเงาเลยนะคะ ของแถมที่เหลือก็อาจจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตรงนี้นะคะแถมให้อีก1ปี1ปี 1ปีเลยนะแถมอีก1ปีค่ะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตรงนี้ก็จะแบบว่าถ้าหากรถยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดจนถึงรถแบบว่าไปต่อไม่ได้เครื่องยนต์ไม่ทำงานอะไรต่างๆรถลากรถสไลด์นะคะตรงนี้แถมให้ฟรีเลย1ปี24ชั่วโมงทั่วประเทศไทยใช้บริการตรงนี้ได้นะคะสะดวกสบายมากๆอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าของแถมที่เราให้กับลูกค้าและที่สำคัญนะคะนอกจากโปรโมชั่นต่างๆของแถมต่างๆที่เรามีให้โปรโมชั่นขับฟรี90วันค่ะตอนนี้ยังมีอยู่นะคะบอกกันเลยว่าเก่งพระราม 9ของเราทำงานวันสุดท้ายวันที่29ธันวาคมและเราจะหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่กัน5วันนะคะก็คือ30 31 1 2 3เปิดงานอีกทีก็คือวันที่4เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าคิวของไฟแนนซ์ของสถาบันการเงินต่างๆคิวแน่นมากถ้าหากท่านใดที่คิดอยากจะออกรถในช่วงนี้บอกกันเลยว่าอย่าลังเลค่ะรีบเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะไม่ทันรับรถในช่วงปีใหม่นะคะทุกปีเลยมันเหมือนแบบเวียนกลับมาอย่างที่แนนทำงานเนี่ยแนนก็จะบอกลูกค้าแบบนี้ทุกปีเลยเพราะช่วงปีใหม่เนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบว่าลูกค้าซื้อรถเยอะมากแล้วคิวไม่ว่าจะเป็นคิวไฟแนนซ์คิวเข้าทำความสะอาดคิวคาสปาต่างๆก็จะแน่นมาก บางปีนะคะแบบโอ้โหจนวินาทีสุดท้ายเลยวันนี้จะปิดร้านแล้ว6 โมงลูกค้ายังรอรับรถอยู่เลยก็มีนะคะสำหรับเก่งพระราม 9แล้วปีนี้ของเรานะคะเราครบ10 ปีเนาะ10 ปีเก่งพระราม 9แล้วปีหน้าเราก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 เผื่อใครที่ผ่านมาเห็นไลฟ์นี้นะคะแล้วยังไม่รู้จักเรา กดติดตามกดติดดาวกดถูกใจไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะสะดวกช่องทางไหนกดติดตามช่องทางนั้นไว้เลยร้านของเราเนี่ยอยู่ที่ถนนพระราม 9 ซอย 37 นะคะเป็นพระราม 9 ตัดใหม่มุ่งหน้าออกไปทางมอเตอร์เวย์ เห็นซอย 37 ปุ๊บเห็นร้านของเราเลย ใหญ่ที่สุดในย่านพระราม 9 <laughs> ดีที่สุดในย่านพระราม 9 ต้องเก่งพระราม 9 บอกเลยค่ะอยากได้รถใช้สักคันนะคะมาหาเราเลยอยากปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเช่นเกี่ยวกับอาชีพรายได้การซื้อรถต่างๆนะคะอยากมีรถใช้สักคันหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเครดิตแบบนี้จะซื้อรถได้ไหมนะคะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอาชีพรายได้ประมาณนี้ควรซื้อรถประมาณราคาเท่าไหร่ผ่อนยังไงทักแชทมาเลยค่ะ หรือฮอตไลน์สายด่วนโทรหาเซลล์ของเราได้เลยนะคะเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง รีบเลยค่ะบอกเลยในช่วงนี้นะคะคิวแน่นแน่นอนอยากได้รถไปใช้ก่อนปีใหม่รีบติดต่อมาที่เราเลยและถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่ถูกใจคันนี้ เรามีรถหลากหลายประเภทอ่ะแพนกล้องนิดนึงโชว์นิดนึงฮัลโหล <laughs> เรามีรถหลากหลายประเภทค่ะนี่ตั้งแต่เนี่ยค่ะอีโคคาร์นะคะรถเก๋งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ SUV นะคะนี่เบนซ์ BM แล้วก็มีนี่ปาเจโร่มีหมดเลย Camry Vios เราขายทุกแบรนด์และเราขายรถหลากหลายประเภทกระบะรถแวนเรามีหมด อยากได้รถยนต์ประเภทไหนหารถยนต์ประเภทไหนอยู่ทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะ แล้วไลฟ์สดของศูนย์รถยนต์มือสองพระราม 9นะคะฝากไว้นิดหนึ่งเรามีไลฟ์กันทุกวันปกติของปั๊บช่วงไหนช่วงเที่ยงใช่ไหมคะจะมีช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเจอกับแนนแบบนี้นะคะเผื่อใครที่ยังไม่สะดวกมาดูรถตอนนี้กำลังตัดสินใจดูว่าเอ๊ะจะไปดูรถจะไปซื้อรถที่นี่ดีไหมนะคะสามารถดูผ่านไลฟ์สดก่อนก็ได้นะคะตรงนี้ ลูกค้าท่านใดมีคำถามนะคะหรืออยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเน้นย้ำค่ะฮอตไลน์สายด่วนโทรมาได้เลยหรือทักแชทมาได้เลยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ Nissan Almera 1.0 VL Turbo นะคะปี 2021 สีเทาราคา 519,000 บาทผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นฝากไว้ด้วยค่ะก็เดี๋ยวเราจะเจอกันได้ใหม่ในไลฟ์หน้านะคะในวันจันทร์นี้ค่ะก็จะเจอกับแนนหรือน้องปั๊บนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเราไว้ด้วยค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะหมดหน้าที่ของแนนแล้วเจอกันใหม่ได้ในไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ